อ่า มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะ อ่ะ มาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรา นะครับ มาเขาเพิ่งมาถึงกัน นี่คันนี้ครับนิสสันฟอนเทียนะครับฟอนเทียตัวนี้ปีเกิดสูงด้วยเป็นตัวตาเต็มนะ นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาให้เขาขับขยับเอาก็ได้มั้ง เดี๋ยวปลดแล้วครับเอาก็ได้ นี่ดูครับสวยๆผมประมูลได้เมื่อวานนี้นะฮะคันนี้ สวยมากโอ้ข้างในยิ่งสวยสวยสุดเลยดูดิ ปัดโตงามเถอะวะ ฮะ แอร์เย็นพ่อมแจ๋ว สุดๆครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตล้างทำความสะอาดก่อน สวย สวยจัง ล้างแล้วก็จะสวยขึ้นอีกนะครับนี่เขาเพิ่งมาจากเอ่อ จังหวัดอุดรนะครับผมได้มาจากจังหวัดอุดรนะตัวนี้นะ อ่ะมาดูครับมาดูมาดูมาดูด้านหลังยิ่งสวยใหญ่เลยฟอนเทียนะฮะ อ่าสวยอะผมว่ารอบคัน สวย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  ไม่รู้จะขายยังไง สวยขนาดนี้ รถวิ่งได้เท่าไหร่ มีแบตเตอรี่ป่ะนี่ มีแบตยนต์ป่ะ มาดูกันครับ เขาบอกว่ารถวิ่งได้เก้าหมื่นจริงไหม จริงครับ เก้าหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ดกิโล รถวิ่งได้เก้าหมื่นจริงๆอ่ะ เป็นเรื่องครับคันนี้เบาะสวยมาก ข้างในเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวดูข้างในก่อน อ๋อ ผุครับผุผุเอ๊ะถ้าผุแบบนี้ ชัดซีจะไม่ผุเหรอเดี๋ยวดูก่อน ก็ถือโอเคอยู่นะ เอ๊ะทำไมมันผุขึ้นมาตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวให้เขานี่เสร็จก่อนเรามาดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ชัดซีฝั่งนี้จะสวยไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะ อ่ะช่างบาสตาร์ทแล้วครับ เดินหน้าแล้วถอยแอบเขานี่ถอยเขานี่เลย เดินแล้วถอยเขานี่ ป้าเสียงเครื่องมา สุดๆครับ ดู อือ พอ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  อ่าอาร์ตอาร์ต อาร์ตมาดูชัสซีฝั่งนี้ดิมันผุมาเนี่ยชัสซีฝั่งนี้เป็นยังบ่ เดี๋ยวช่างอาร์ตดูชัสซีก่อนบัสเปิดฝากระโปรงขึ้นเดี๋ยวดูเครื่องครับ ดูดิดูฝั่งนี้เพราะว่าฝากระบะมันผุมา ฮะ
ใกล้หูเนี่ย
ว่าไป ใส่ เอ้ย ตายแล้ว หูแหนบตรงนี้เหรอ อ้าวตายแล้ว ตอนผมประมูลผมไม่ได้ดูตัวจริงซะด้วยสิแต่เขาบอกว่าชัสซีมีผุนะ ผมบอกว่าคงไม่ที่สำคัญ ทอน เมืองดีนอกจากหูแหนบตรงนี้ฟังพุ่นเป็นยังไง เดี๋ยวช่างทอนดูก่อนครับโอ้ยรถงามๆเนี่ย ผมว่าแล้วกระบะมันผุตรงนี้มันมัน ฝั่งนั้นเป็นไรไหม ฮะ
ทางเดียว
ข้างเดียวฝั่งนั้นฝั่งเดียว อ๋อบัสถอยมาบัสถอยเข้ามาเข้าร่มนี่มา
ก็นั่นน่ะ
ถอยเข้ามานี่มา จะหลบครับพอดีเอ่อ ถอยมานี่ วันนี้ผมให้น้องชายมานะครับอ่าย้ายรถสี่ล้อกลางไฟฟ้าคันนี้ไปส่งลูกค้านะ ถอยมาถอยมาถอยมานี่ครับ สี่ล้อกลางโตโยต้าคันนี้ไปส่งลูกค้าครับ อ๋อกระบะกระบะหลังค่อนข้างที่จะผุนะ อืมเสียดายจัง แต่ผมจะขายถูกครับไม่ต้องห่วงถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยเข้ามา ขายไม่แพงหรอก พอ เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งดับเครื่อง ป๊อเสียงเครื่องไหม ก็เครื่องวิ่งได้แค่เก้าหมื่นกิโลเนาะ เหตุผลนี่แหละที่เขาจอดนะทอน คัสซีมันผุครับ เสียงเครื่องคือสุดๆที่สุดของที่สุดเลยเสียงเครื่อง อ่ะเดี๋ยวเอาไปล้างไม่เป็นไร อ่ะ ขับขึ้นมาดิ เอาตัวเอาคืนนี้ละ เออเอามาคืนนี้ละไปขับมาท่อน เดี๋ยววันนี้ส่ง สี่ล้อกลางคันนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์เดียวกันไปเลยอ่ะมาดู เสียดายมากนะครับ เสียดายมากที่คัสซีผุนะฮะ รถวิ่งในเก้าหมื่นกิโลเองอะ ปีสูงด้วยนะเนี่ยปีไหนวะเนี่ยดูก่อนเอ๊บ นี่ดูครับเอกสาร ปีสี่แปดด้วยรถอะนะฮะ รถปีสี่แปดนะ รถปีสี่สิบแปดครับแจ้งไม่ใช้รถตลอดไปแจ้งเลิกใช้ตามมเจ็ดเก้านะเอ้ยไม่ใช่มเจ็ดเก้าแจ้งเลิกใช้รถอ่าเพราะว่ารถเล็กเขาไม่เรียกมเจ็ดเก้า <laughs> นอกจากรถใหญ่ ภายนงภายในดูดูขอบประตูครับ ค่อนข้างที่จะดูดี เนี่ยเสียประตู บางสุด ส่วนดูภายในฝั่งนี้ครับ สวยจัดเลย ฝั่งนู้นก็สวยครับเบาะสวยด้วย ลายเดิมคอนโซลยิ่งสวยใหญ่เลย คอนโซลยิ่งสวยมากอ่ะช่างทอนขับรถขึ้นสไลด์แล้วครับ เอาไปดับซะไป ขับรถขึ้นสไลด์แล้วครับ เสียดายชัดซีหลังผูกโอ้ยเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับ สำหรับใครที่มีช่องทางทำนะฮะมาเอาไปทำ หรือถ้าไม่มีช่องทางทำผมก็นี่แหละเก็บไว้นี่แหละเผื่อ รอลูกค้ารอรอ เอฟ ซี เราที่มีช่องทางการทำอ่ะมาเอาไปทำ <laughs> วกไปวนมาแล้วผมเสียดายเสียดายรถ เฮ้ยเสียดายจัง อ่ะ เดี๋ยวดูเขาขึ้นรถก่อนเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เขาล้างทำความสะอาดให้มัน บางจัดสวยจัดแต่เสียดายมีตำหนิด้านท้ายอ่ะที่มันผุอ่ะรถวิ่งใน เก้าหมื่น กว่ากิโลภายในสวยมากแอร์เย็นด้วยนะฮะ ก็คือ ช่างบาสบอกว่าแอร์เย็นนะครับยางดี ยางดีอยู่นะสวยอยู่นะเนี่ยยางขอบเท่าไหร่ขอบสิบหกเหรอ กระทะล้อขอบสิบหกข้างหน้าขอบเท่าไหร่ขอบสิบห้าเหรอผสมประสานนะเนี่ย <laughs> อ่ารถประมูลมาจากกรมการข้าวนะครับผมงงว่ามันใบบรรทุกอะไรทำไมถึงผุงงมากเลยผมบอกตกนะฮะ ทำไมถึงผุตรงหูแหนบอย่างนี้นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่มีช่องทางการทำนะครับมีช่างมีอะไรหรือว่าตัวเองเป็นช่างเป็นอู่อยู่แล้วหรือว่าจะซื้อไปทำให้เขาทำคัสซีทำอะไรให้มามามา ผมจะขายถูกนะ จะขายถูกสุดๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้ย รถคันนี้ผมบอกให้เลยถ้า ถ้าหูแหนบไม่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องผุเรื่องอะไรเนี่ย ก็เป็นคันที่จะขาย เก้าหมื่น กว่าแสนสบายคันนี้เพราะว่ามันเป็นปีเกิดสูงอ่ะปีสี่แปดนุ่นรถอ่ะ เสียดาย <laughs> อ้าว จะขายราคาแค่ ขายราคาแค่หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าพันบาท หกหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง หกหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สอง หกหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สาม สามครั้งก็หกหมื่นเก้าพันบาทขายแค่หกหมื่นเก้าพันบาทพอคันนี้มา เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านใดที่มีเอ่อ ที่มีความรู้ความสามารถในการทำคัสซีตรงช่วงหลังนะฮะมาเอาไปทำผมไม่มีเวลาทำถ้าผมทำผมก็ขายนู่นแหละ เก้าหมื่น กว่าแสนนั่นแหละ นะครับ หกหมื่นเก้าพัน พอมาครับมาเอาไปใช้มาเอาไปใช้นะฮะ หกหมื่นเก้าพัน บาทมาเลยมาเลยครับมาเอาไปมาเอาไปใช้เลย หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะมาขายแค่นี้แหละ เครื่องดีมากขับได้แค่ เก้าหมื่น กิโลเองนะฮะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูก ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ ถ้าไม่ได้ขายผมจะเอาไปทำชัดซีข้างหลังแล้วผมจะมาลงใหม่ให้ดู <laughs> คันนี้ขอบคุณมากๆครับ